ไม่น่าจะเลือดหงแดงแรงฤทธิ์เลยเมื่อวาน ติดคู่เดียวนะติดวูบไปคู่เดียวเกินมาลูกหนึ่งน่าเสียดายจริงๆวันนี้มาเริ่มกันใหม่ครับผมกับผม นับตังครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวGuไม่Ru Channel ทุกคนด้วยนะครับผมไปดูกันที่ลาลิก้าสเปนก่อนเลยเอลเช่อันดับ 20 พบกับแอตมาดริดอันดับ 2 แอตมาดริดครับฟอร์มยังเดือดครับผม 10 นัดชนะไป 9 ยิงไป 28 ลูกนะ แน่นจริงๆส่วนเอลเช่ครับตกชั้นเรียบร้อยครับผมเป็นทางการแล้วแล้วฟอร์มก็จะใช้คำว่าอะไรดีกากจัดไหม8 นัดแพ้ไป 7 ครับรวมถึงในบ้าน 10 เกมนะในบ้านตัวเองนะชนะได้แค่ 2 หายห่วงครับผมแอตมาดริดพิชิตชัยวันนี้ลุยกันต่อที่ลาลิก้าสเปนครับผมเรอัลบายาโดลิดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซบียาแม้ว่าภาพรวมนะครับบายาโดลิดเนี่ยจะเป็นรองเซบียาในทุกๆด้านเลยแต่ว่าบายาโดลิดหนีตกชั้นอยู่ครับพลังแฝงมีแน่นอนแรงกระตุ้นมากกว่าแน่นอนส่วนเซบียาเนี่ยมีบอลถ้วยยุโรปกลางสัปดาห์คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะใส่เต็มครับผมน่าจะเก็บตัวไปซัดกันกลางสัปดาห์มากกว่าเชื่อว่าเจ้าบ้านลุ้นมีแต้มนะเลือกอยู่ทางเจ้าบ้านสบายใจกว่าครับผมเรอัลบายาโดลิด ปิดท้ายกันด้วยของโปรดครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนขุนคอสเวสต์แฮมครับผมเรียกได้ว่าเวสต์แฮมเนี่ยยังไม่การันตีการรอดตกชั้นอย่าง 100% เกมนี้ต้องฮึดต้องสู้ถึงฟอร์มช่วงหลังในพรีเมียร์ลีกจะไม่ค่อยดีแต่นัดนี้ต้องเอาแล้วครับแนะนำเวสต์แฮมมีแต้มแน่นอนนะ3ตัวชัวร์จัดๆกับนับตังครับกำเนิดเศรษฐีใหม่แน่นอนวันนี้แอตมาดริดเรอัลบายาโดลิดและปิดท้ายด้วยเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผมขอให้ทุกคนได้นับตังกันทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันเสาร์เลยนะครับผมไปแล้วนะบาย